เอวาทำเอาไมเม็ดเนตถึงกับอึ้ง เมื่อถูกสาวคนสนิทอย่าง เอวาปวรวรรณวีรภุชงค์แกล้งแรงด้วยการขโมยรถที่เพิ่งซื้อมาไปทำสีใหม่ ที่มีคันเดียวในโลก โดยเริ่มต้นสาวเอวาได้ไปขอความช่วยเหลือจากเลขาของเนทเพื่อเอากุญแจรถไปทำสี ซึ่งเอวาบอกว่าเธอตั้งใจจะแรปรถของเนทเพื่อไปทำสีใหม่เป็นสีชมพูและเป็นหน้าเอวาทั้งคัน และเมื่อทำเสร็จถึงเวลาเซอร์ไพรส์ โดย เอวา ได้พา เนท ที่ใส่ผ้าปิดตาเดินลงมาดูรถที่จอดอยู่ด้านล่าง และเมื่อฝ่ายชายเปิดตาออกนั้นบอกเลยว่าอึ้งถึงกับอ้าปากค้างกับสภาพรถสุดหวง พร้อมยังบอกหลังได้เห็นว่ามันเท่มาก แปลกประหลาดสุดเท่าที่เห็นในชีวิต งานนี้ เอวา ยังทิ้งท้ายกับเนทไว้อีกว่าห้ามแกะ เนทก็สัญญาว่าไม่แกะออกอย่างแน่นอน จะขับแบบนี้อีก สามถึงห้า ปีหลังจากนั้นค่อยเปลี่ยนหน้าใหม่ บอกเลยว่าหวานหนักมาก สาวเอวาพาชมโรงแรมหนึ่งหมื่นล้านของครอบครัวที่จังหวัดภูเก็ตยิ่งใหญ่อลังการมาก เอวา ปวรวรรณ หรือ เอวาตลกหกฉาก ได้ทำคอนเทนต์ผ่านทางช่อง ยูทูบ พาไปรีวิวโรงแรมหมื่นล้านของ ครอบครัววีรภุชงค์ หรือของครอบครัวตัวเองแบบทุกซอกทุกมุมเห็นแล้วมีอึ้งจนต้องร้องว้าวออกมาดังๆสาว เอวา พาไปชมมุมต่างๆของโรงแรมทั้งฟิตเนส สปา สระว่ายน้ำ ร้านอาหารที่มีเมนูหลากหลายมาก คาเฟ่นั่งชมวิวท่ามกลางบรรยากาศสบายๆ และจุดชมวิวที่อยู่บนชั้นดาดฟ้าที่มองออกไปเห็นความสวยงามของเมืองภูเก็ต แบบเต็มๆตาอีกด้วยถือเป็นคู่ที่ถูกจับตามองอย่างมาก สำหรับนักแสดงสาวและยูทูบเบอร์สาวทายาทหมื่นล้าน ธุรกิจยาแบรนด์ดังและธุรกิจโรงแรมชื่อดัง เอวาปวรวรรณวีรภุชงค์ กับยูทูบเบอร์ชื่อดังไมเม็ดเนท ซึ่งก่อนหน้านี้ฝ่ายชายมักจะโพสต์ภาพและแคปชั่นหยอดฝ่ายหญิงอยู่บ่อยๆ ทำเอาบรรดาแฟนคลับแห่ลุ้นในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ โดยเน็ตมักจะหยอดแคปชั่นน่ารักส่งไปให้เอวาเสมอ เช่น แคปชั่นสุดน่ารัก เราเลิกเชื่อ Google ตั้งแต่ค้นหาคำว่า น่ารัก แล้วไม่เจอรูปเธอ ทำเอาเอวาถึงกับต้องเข้ามาคอมเมนต์ว่า จีบเก่งนะคะ ถือเป็นอีกคู่ที่น่ารักและน่าจับตามองมากจริงๆ